นี่ตอนนี้มาอัปเดตอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่านะครับคุณบีมกวีเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวของงานของเขานะครับรวมถึงว่าตอนนี้เนี่ยจะได้มีโอกาสเห็นผลงานเพลงใหม่ของเขาหรือเปล่าครับ คอนเสิร์ต ดี ทู บี นะครับก็เพิ่งจะจบไปเมื่อวานนี้นะครับงานนี้หนึ่งในสมาชิกหน้าหล่อบีมกวีครับก็เลยอัปเดตชีวิตของตัวเองหลังจากนี้นะครับว่านอกจากจะทุ่มให้กับธุรกิจค่ายมวยแล้วก็ธุรกิจติดตั้ง ไวไฟ นะครับที่หุ้นกับเพื่อนแล้วเนี่ยยังตั้งใจพัฒนาความสามารถด้านการแสดงให้มากที่สุดครับเพราะว่าก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่มากพอสมควร
บอกนะว่าโดนปล้นน่ะ
เราขายหมดเกลี้ยงเลยพี่
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เงินอื้อเลยดิ
ลูกช้างขอโทษด้วยนะครับที่ต้องหลอกลวงคนอื่นลูกช้างจำเป็นจริงๆครับ
ถ้าอยากหัวเราะต้องหัวเราะให้ถูกวิธีทั้งเนี้ย แล้วหัวใจหมอเป็นไงบ้างครับ
จีบปะเนี่ย
ยังไม่แน่ใจ ใครสัก
แต่เห็นงานเยอะแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่คิดอยากจะมีสังกัดเท่าไหร่ค่ะ เผยนะคะว่าการเป็นนักแสดงอิสระสำหรับตัวเองเนี่ยมีความสุขดี เพราะว่าผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเมตตา ก็เลยไม่อยากจะอยู่ที่ใดที่หนึ่งค่ะ
โอ้ดีมากทีเดียวนะฮะ
ก็ตอนนี้ก็ก็ก็ไม่ยังไม่ได้คิดเรื่องสังกัดนะครับผมก็อยู่ที่ว่า คือผมโชคดีอย่างหนึ่งก็คือมีผู้ใหญ่ให้ให้การสนับสนุนหลายหลายหลายท่านนะครับผมก็ก็ก็รู้สึกดีแล้วยังอยากจะรู้สึกดีแบบนี้ต่อไปแล้วก็เราก็รู้สึกว่า คนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ที่นับถือคนนี้ก็เป็นอุ๊ย
อิสระดีกว่าว่างั้นเถอะ
เกิดมาเพราะคนนี้อ่าคนนี้ให้ให้โอกาสทำให้เรามีวันนี้ได้อะไรเงี้ยครับก็มีหลายๆคนที่ที่ที่ให้โอกาสนะครับก็ เนี่ยครับก็เป็นอย่างนี้ดีกว่าผมก็รู้สึก happy ดีที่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 ไม่ไม่ได้มีสังกัดก็มีถามถามเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็ก็ตอนนี้มันด้วยด้วยงานด้วยแหละที่เรารับไว้หลายหลายทางมันก็เลยยังไม่สามารถจะจะทำแบบนั้นได้ก็ต้องดูต่อไปในอนาคตดีกว่าครับ
แล้วตอนนี้เวลาเรารับงานเราส่วนมากคำนึงถึงอะไรมากที่สุดเพราะเราต้องรับงาน
อืม หนึ่งก็คือบทว่าเราชอบไหมนะครับผมว่าว่าเราถ่ายแล้วเรารู้สึก happy มันสนุกไหมทีมงานนี้เป็นไงหรืออะไรเงี้ยนะครับผม เนื้อเรื่องหรือเรื่องราวอะไรที่เราอยากเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ และที่สำคัญก็คือตังครับ
อันนี้สำคัญสุด
<laughs> ในเรื่องเรื่องเงินก็สำคัญครับแต่ว่าก็ก็ไม่ได้เป็นสำคัญยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องที่สำคัญก็คือมันเราทำงานแล้วมีความสุขหรือเปล่า
มาถามถึงผลงานเพลงกันบ้างนะครับบีมก็รีบตอบทันควันเลยว่าไม่มีเลยนะครับถ้าเกิดคิดถึงผลงานเพลงก็ลองฟังเพลงเก่าๆไปก่อนแล้วกันนะครับ คือคือความจริงเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าเขาเปิดค่ายมวยด้วยนะ
อืมก็เป็นธุรกิจที่ต้องไปสนับสนุนใครอยากจะเรียนต่อยมวยก็ไปต่อยกับคุณบีมก็ได้
อืม ต่อยต่อยที่ค่ายมวยเขาเลยครับอย่าต่อยคุณบีมนะครับ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไปต่อยคุณบีม แต่ตอนนี้เขาอาจจะมีแบบว่าฝีมือป้องกันตัวก็ได้ไงเออก็ลองดูนะ
ครับผม อ่า ครับ